สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป ลูน่านะ จริงๆตอนนี้ลูน่าไม่น่าจะเป็น 888 แล้วล่ะฮะ น่าจะเป็นลูน่าคลาสสิกนะที่มีการงาน ที่ สมบูรณ์แบบแล้วนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า Power Vote นะ ก็ประมาณ 77% นะ เท่าที่ทราบ ก็ตอนนี้เนี่ยตัว Exchange ต่างๆนะฮะ เช่น Binance KuCoin MEXC Global นะฮะ ก็ขานรับนะฮะ ขานรับเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการ stake ในพรุ่งนี้นะ เพราะว่า วันนี้เนี่ยก็ถือว่ายังเป็นวันที่ 25 ของเขานะฮะ ถ้าไป 26 เนี่ยก็จะเป็นพรุ่งนี้นะ จะเป็นพรุ่งนี้ก็จะเป็นช่วงเช้าของวันที่ 27 ของเราอะนะฮะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย การงานอย่างที่บอกก็เป็นการงานที่นำลาภผลใหญ่มาให้นะ แล้วจะนำโชคใหญ่มาให้ ปัญหาก็คือคำนี้เนี่ยผมพูดมาโดยตลอดตั้งแต่ดาวอังคารย้าย ตั้งแต่วันที่ 25 มิถุนาเป็นต้นมาก็พูดคำนี้อยู่เนืองๆนะ การงานเป็นเกษตรมั่นคง หลังจากนั้นมาการงานจะนำลาภผลใหญ่มาให้ นะฮะ แล้วก็มีคำทำนายรายเดือนมาให้ แล้วมีอยู่ข้อหนึ่งที่ผมทำนายไว้ให้ก็คือจะมีการเปลี่ยนแผน ซึ่งตอนนี้เนี่ยเผอิญก็พวกกลุ่มเดฟนะฮะก็มีการแจ้งแล้วว่าจะเปลี่ยนแผนกันในช่วงธันวา นะฮะเพราะว่าตอนที่ผมบอกคุณว่าช่วงวันที่1ธันวาไปจนถึง8มีนาจะมีการเปลี่ยนแผน นะจะมีการเปลี่ยนแผน อันนี้เนี่ย เขาแจ้งเลยว่าธันวาจะมีการเปลี่ยนแผนเป็น V23 ตอนนี้เนี่ยเวอร์ชันเนี่ย22 นะ ปลายปีจะเป็นเวอร์ชัน23 ในเดือนธันวา นี่เห็นไหมฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าผมก็พูดไว้หลายคลิปลูกศิษย์ก็ในทั้งในห้องสายเกาก็ดีเนี่ยหรือบางคนเนี่ยไลน์มาบอกว่าเป็นจริงๆตามที่อาจารย์บอกนะว่ามีการเปลี่ยนแผนจริงๆนะฮะอันนี้ ก็ไม่ใช่เป็นการเอาข้อเท็จจริงไปสำทับนะฮะเพราะว่าผมพูดไว้นานแล้วเดี๋ยวจะมีพวก ฟังไม่ได้สับนะแล้วก็เอามา บอกว่าเพ้อเจ้อ ก็แล้วแต่คุณแต่ก็ไม่เข้าใจว่ามาฟังทำไมนะอันนี้ก็ต้องตำหนินะต้องตำหนิ เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ วันนี้เนี่ยมีข่าวดีสำหรับชุมชนชิปนะเพราะว่าตัว eBay เองเนี่ยเขาก็มีการ ใช้ Bitcoin กับชิปเนี่ยชำระได้นี่ก็เป็นข่าวในสยามบล็อกเชนนะ ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับชุมชนชิปนะฮะอันนี้ก็เป็นข่าวหนึ่งที่สำคัญ อย่างที่บอกนะฮะว่าตัวชิปเองเนี่ยมีสถานะ ใช้เป็นเงินได้นะใน Binance Card แต่สามารถใช้จ่ายได้ในโซนยุโรปนะอันนี้ก็ข่าวจาก Binance Card ก็มีการ list ชิบะเข้าไปเป็นโทเค็นที่ชำระนะสินค้าได้60 ล้าน 60 ล้านล้านค้านะในยุโรปนะอันนี้ก็เป็นข่าวที่ดีอันนี้ก็มา eBay อีก eBay ก็สามารถใช้ Bitcoin กับชิปเนี่ยสามารถซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้อันนี้ก็เป็นข่าวในสยามบล็อกเชนอีกข่าวหนึ่งซึ่งมาเมื่อ1ชั่วโมงที่แล้วก็เป็นข่าวที่แจ้งว่า เงินเฟ้อนะ ใช่ไหมนะฮะเนี่ยเขาบอกว่า มันไปในทางที่ดีอ่ะมันไปในทางที่ดีอ่ะ ผมถึงบอกไงว่าในช่วงปลายปีเนี่ยข่าวดีๆมันจะมาเยอะนะ โดยเฉพาะเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจทั้งหลายเนี่ยมันจะเริ่มเป็นผลบวกมากขึ้นเพื่อต้อนรับการเลือกตั้งในช่วงวันที่8พฤศจิกายนนี้ฉะนั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่รัฐบาลเนี่ยจะปล่อยนะให้ข่าวร้ายๆมันออกมาเขาต้องมีแคมเปญนะฮะโปรโมชั่นต่างๆที่เขาสามารถเอื้อพรรคการเมือง ของ รัฐบาลคุณไบเดนน่ะนะฮะ ให้ชนะการเลือกตั้งทั้งสภาล่างสภาสูงนะแล้วก็ ผู้ว่าการรัฐในบางผู้ว่าการรัฐนะอันนี้ก็ มันเป็นสิ่งที่ผมบอกเลยนักเศรษฐศาสตร์ง่ายๆอ่ะเขาก็คาดการได้นะประเด็นปัญหาก็คือตัวเลขหรือเม็ดเงินที่มันจะเข้ามาในช่วงปลายปีเนี่ยอย่างที่บอกมันเป็นเม็ดเงินที่ฉาบฉวย ผมเคยยกตัวอย่างให้ลูกศิษย์ฟังนะในคลิปก่อนๆว่า ใน คุยรอบทิศตลาดคริปโตเนี่ยนะฮะที่ผมเอาข้อเท็จจริงมาพูดว่ามันจะมีการ จ่ายเช็คกระตุ้นเศรษฐกิจใช่ไหมฮะ อันนี้ก้อนหนึ่งนะแล้วก็จะเป็นเรื่องเม็ดเงินที่อย่างก็เรื่องสมัยบ้านเราอะเราดูบ้านเราหาเสียงช่วงนั้นเนี่ยนะเงินมันจะสะพัดมากเลยเพราะมันมีอะไรฮะจ้างรถแห่ทำป้ายหาเสียงทำป้ายโฆษณา นะ เนี่ยเม็ดเงินการเลือกตั้งในช่วงนั้นมันจะอู้ฟู่มากแล้วเศรษฐกิจช่วงนั้นมันจะดีนะแปลกมากเลย นะแปลกมากเลยอันนี้ระดับประเทศสหรัฐอเมริกานะไม่ใช่การเลือกตั้งในประเทศไทย เสร็จแล้วเนี่ยมันก็มีข่าวนะอีกอันนึงที่มันน่าสนใจก็เป็นข่าว เรามาดูอันนี้ก่อนนะ ข่าวของคุณไบเดนให้มันจบไปก่อน คืออย่างนี้รัฐบาลเนี่ยเขายกหนี้ทุนการศึกษาให้ซึ่งไอ้หนี้ทุนการศึกษาเนี่ยนะฮะมันก็มีมูลหนี้เนี่ย10,000 ดอลลาร์สหรัฐ ก็คือยกหนี้ให้อ่ะสมมุติคุณเป็นหนี้ทุนการศึกษาก็ยกหนี้ให้อันนี้เป็นข่าวนะฮะเพื่ออะไรฮะก็เหมือนสมมุติคุณจะต้องจ่ายทุนคืนเนี่ยเขาก็ยกให้10,000เลย มันก็เหมือนเป็นการแจกเงิน10,000คืนเข้าไป เห็นไหมนี่ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่เป็นแคมเปญการเลือกตั้งที่มันค่อนข้างที่จะเริ่มมาแล้วนี่สิงหานะยังไม่เข้ากันยานะเดี๋ยวกันยาตุลาเนี่ยมันจะเริ่มถี่ขึ้นถี่ขึ้นแล้วตัวเลขเศรษฐกิจของเฟดเนี่ยจะเริ่มเป็นทางบวก คือผมพูดอยู่เสมอว่านะฮะ สมมุติเนี่ยมีเงินอยู่ในตลาดเนี่ยประมาณ1,000นะเขาก็ขึ้นดอกเบี้ยเพื่อดึงเม็ดเงินในตลาด1,000เนี่ยออกสมมุติเอาดึงออกไป200ใช่ไหมไอ้200เนี่ยที่เขาดึงออกเนี่ยเขาเอามาแจกผ่านแคมเปญต่างๆของนโยบายรัฐบาลใช่ไหมนโยบายรัฐบาลเสร็จแล้ว พอแจกไปไอ้200นี่คืนมานะเลือกตั้งเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยในช่วงต้นปีเขาก็จะ ขึ้นดอกเบี้ยใหม่นะขึ้นดอกเบี้ยใหม่หาวิธีดึงเงินกลับเข้ามาใหม่เพื่ออะไรฮะเพราะว่าปีหน้าไม่ใช่ปีหน้าของปีเนี่ยปี67เนี่ยมันจะเลือกตั้งประธานาธิบดีฉะนั้นเขาต้องใช้เงินเยอะมากในการที่จะอัดฉีดเข้าไปในระบบเพื่อทำให้อะไรฮะเศรษฐกิจในช่วงก่อนเลือกตั้งประธานาธิบดีเนี่ยมันดีฉะนั้นมันจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีต่อฉะนั้นเนี่ยเม็ดเงินในช่วงนั้นจะอู้ฟู่มากเลยนะสารพัดอย่างนะดีไม่ดี ในช่วงก่อนที่จะเลือกตั้งเนี่ยเขาจะเคี่ยนหนักมากเขาจะดึงสูบเม็ดเงินออกจากตลาดกลุ่มเสี่ยงเนี่ยค่อนข้างเยอะฉะนั้นผมถึงบอกนะฮะเราต้องวางแผนที่จะกอบโกยในช่วงที่มันเป็นไฟไหม้ฟางเนี่ยหรือช่วงฉาบฉวยในช่วงปลายปีนี้เอาเข้ามาไว้ก่อนนะฮะ นะฉะนั้นแล้วเนี่ยลูน่าก็ดีนะชิปก็ดีเนี่ยหาความพอใจแล้วก็ตัดขายเอากำไรอย่างน้อยเนี่ยขอให้มีเงินล้านในช่วงปลายปีนี้สักก้อนนะสักก้อนหนึ่งเพื่ออะไรเพื่อดูทิศทางตลาดในช่วงต้นปีหน้าไปจนถึงนู่น17 ตุลา66นะ แม้ว่าจะมีดาวพฤหัสมาช่วยอ้าวเรากลับมาที่อย่างที่บอก ผมบอกไปเมื่อกี้นะผมก็เพิ่งเห็นข่าวนี้เมื่อช่วงค่ำนะ ก็คือเนี่ยนักพัฒนาเนี่ยของกลุ่มกบฏเนี่ยนะฮะ ได้เริ่มสรุปแผนงานแล้วนะว่าจะมีการเปิดนะไอตัว V23 เนี่ยในอนาคตตอนนี้ไอ V22 มันดำเนินการเสร็จแล้วนะ ตอนนี้มันจะเปิดตัวแล้วเนี่ยเขาก็จะเริ่มนะฮะไอ V23 ธันวานะ ผมบอกไงในช่วงธันวาเนี่ยนะตั้งแต่วันที่1ธันวามฤตยูเนี่ยจะย้ายเข้ามาในเรือนการงานของตัว ดวงของลูน่าคลาสสิกอีกรอบหนึ่งฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่1ธันวามฤตยูจะทำให้มีการเปลี่ยนแผน นะเปลี่ยนแผนเปลี่ยนงานเนี่ยสรุปเปลี่ยนจริงๆนะแจ้งแล้วนะมีการแจ้งวันที่25สิงหา นะ อันนี้เนี่ยเราก็ต้องมาดูอีกว่าแผนตอนนั้นเนี่ยผมว่าน่าจะมีการเปลี่ยนอีกแบบหนึ่งด้วย อีกแบบไหนอ่ะก็อาจจะมีการเปลี่ยนในลักษณะที่เอ้ย มันเผาซะเหลือน้อยแล้วนะ อาจจะเป๊กกันก็ได้นะอะไรก็เป็นไปได้ฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันเป็นการคาดการณ์นะฮะว่าเนี่ย นะ supply เท่านี้ market cap เท่านี้มีการซื้อขายเท่านี้เนี่ยจะมีการเผา ตอนนี้มันมีเงื่อนไขปัจจัยเพิ่มขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่งสำหรับไอตัว Luna Sea ก็คือการล็อกเหรียญ stake เหรียญเนี่ยฉะนั้นแล้วเนี่ยแอปอุปทานหมุนเวียนเนี่ยของ Luna Sea เนี่ยมันจะเริ่มน้อย มันน้อยด้วย2ปัจจัยด้วยกันคืออุปทานทั้งหมดจะถูกเผา นะโดยการทำธุรกรรมต่างๆเนี่ย 1.2% นะฮะแล้วก็มีการ stake ทำให้อุปทานหมุนเวียนหายไปจำนวนเหรียญที่อยู่ในตลาดที่มีการซื้อขายก็เริ่มน้อยขาดแคลนพอขาดแคลนตัวอุปทานน้อยเนี่ยนะถ้าเกิดมีความต้องการมากราคามันก็ขึ้น ใช่ไหมฮะมันก็เป็นหลักการ กลไกตลาดทั่วไปนะทั่วไปก็มีแนวโน้มอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดมันมีการล็อกเหรียญจำนวนมากๆหรือมีการ stake เยอะๆนะฮะ โอกาสที่ตัวนะฮะ Luna Sea เนี่ยจะขึ้นไปมากกว่า50ตังค์เนี่ยก็เป็นไปได้สูง นะเพราะว่าเราคาดการไว้แล้วว่าถ้าปีนี้50ตังค์ปีหน้า1บาทแต่ถ้าปีนี้1บาทปีหน้า1ดอลเนี่ย นะแต่ถ้าปลายปีนี้เนี่ยนะมันไปเกิน50ตังค์เนี่ยตั้งแต่50ตังค์ถึง1บาทเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าคุ้มแต่มันก็อยู่มีความซุ่มเสี่ยงอยู่พอสมควร นะผมก็เลยแนะนำให้ลูกศิษย์ว่าถ้าเป็นไปได้ในช่วงปลายปีก็ตั้งออเดอร์ไว้ระหว่าง35ถึง50แล้ว50ถึง1บาท นะ play safe แต่ลูกศิษย์บางคนบอกผมมาบอกตั้งออเดอร์ไม้แรก35จานไม้ที่2 50ไม้ที่3 60ไม้ที่4 80อีกไม้หนึ่ง1บาทนะลูกศิษย์เอางี้เลยมันเอาทุกออเดอร์นะอย่างนี้ก็ถือว่าตั้งอยู่ด้วยความไม่ประมาทนะฮะคนที่ใช้ชีวิตเนี่ยตั้งอยู่ด้วยความไม่ประมาทเนี่ยดีนะดี อันนี้ก็เป็นเรื่องการเปลี่ยนแผนนะส่วนในเรื่อง อันนี้ คุณเวกัสเขาก็ขอบคุณ Binance นะฮะเพราะว่าตัว Exchange เนี่ยอย่างที่บอกนะการเผา on chain เนี่ยมันเริ่มต้นแล้วนะมันเริ่มต้นแล้วก็คือมีการ อัปเกรดนะฮะอัปเกรด V22 เนี่ยเข้าสู่ระบบแล้ว นะการเผาเนี่ยก็จะไปตั้งค่าจำนวนการเผาเนี่ยตอนนี้ยังเป็นศูนย์อยู่ก็คือ 0% เห็นว่างั้นนะในทางเทคนิค เสร็จแล้วก็จะไปตั้งเป็น 1.2% เนี่ยในอนาคตก็คือประมาณวันที่12กันยาใช่ไหมแต่อย่างที่ผมเคยทำนายดวงของกลุ่มกบฏว่าดวงกลุ่มกบฏเนี่ยการงานจะดีเนี่ยตั้งแต่จะนำลาภผลนะการงานของเทอร่าไอ้กลุ่มกบฏเนี่ย จะนำลาภผลมาให้หลังวันที่27กันยาไปแล้ว ใช่ไหมฮะ27กันยาไปแล้วส่วนไอ้เรื่องการเผามันของเขาเขาบอกให้ คร่าวๆคือวันที่12กันยานะฮะแต่คุณเวแต่ถ้ามันเป็น exchange เนี่ยมันจะเป็น off chain หรือไงเนี่ยก็คือมันเป็นการเผาบนกระดานเทรดเนี่ยนะตัว exchange เนี่ยเขาจะต้องไปบวกของเขาเองนะเท่าที่ผมทราบในทางเทคนิคฉะนั้นแล้วตัว Binance KuCoin Max Global เนี่ยเขาก็ขานรับ นะส่วน exchange อื่นเนี่ยก็ต้องรอดูกันต่อนะฮะแต่ที่แน่ๆเลยเนี่ย Binance เนี่ยซึ่งเป็นกระดานใหญ่เนี่ย นะฮะ ให้การสนับสนุนกลุ่มกบฏอย่างนี้เนี่ยผมมองว่าโอกาสที่ตัวอุปทานทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะหายอย่างรวดเร็วเนี่ยก็เป็นไปได้นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องยินดีนะลูน่าไม่ตายนะ อย่างที่บอกนะครับมีการอัปเกรดเนี่ยนะของคณะผู้ตรวจสอบเนี่ยจำนวน 74% ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะมีของ SCB ด้วย SCBX อะนะ SCBX เขาก็แจ้งว่าเขาก็ให้การสนับสนุน Luna C นะเขาก็เป็นหนึ่งในคณะผู้ตรวจสอบเขาก็อัปเกรดให้นะ เห็นไหมฮะอันนี้ KuCoin เนี่ยเขาก็ เนี่ยเขาก็ support การอัปเกรดนะนี่ KuCoin นะ แล้วก็นี่อีกอันนึงลืมบอกนะก็ FTX นะ FTX นี่เขาก็ อัปเกรดนะนี่เขาก็สนับสนุนอันนี้ Binance Baby Dog Card นะนี่ก็เป็นน้องนะอาจจะมาเงียบๆนะแต่ฟาดเรียบนะจ๊ะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ดูน้องหน่อยนะราคาน้องเนี่ยอยู่แนวฐานนะอาจจะพุ่งปังปุริเย่ในอนาคตก็ได้นะส่วนอันนี้ก็เป็นคณะผู้ตรวจสอบที่อัปเกรดให้นะก็ อย่างที่บอกว่าอันนี้เขามี power vote เนี่ยนะถึง 8-9% นะก็ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรอันนี้ก็เป็นข่าวนะส่วนนี้เป็นกราฟก็ว่ากันไปนะแล้วก็มีข่าวดีๆนะก็คืออย่างที่บอกแหละว่า คุณพาวเวลนะคุณพาวเวลเนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลเด็ดๆออกมาว่าตัวอะไรฮะเงินเฟ้อเนี่ยมันน้อยลงหรือไงนะ หรือไงเนี่ยใช่ไหม เขาก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีนะ เป็นทิศทางที่ดีที่มองว่าตลาดกลุ่มเสี่ยงเนี่ยมันจะพุ่งได้มันจะพุ่งได้ ส่วนกราฟราคานะก็อย่างที่บอกมีลูกศิษย์ผมบอกว่าอันนี้คือเว็บเดือนมิถุนากรกฎาเนี่ยสิงหาเนี่ยเกิดเว็บแล้วเห็นไหม มันไม่ผิดเลยเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือเว็บของเดือนมิถุนาใช่ไหม อันนี้คือเว็บของเดือน มิถุนากรกฎาใช่ไหมอันเนี้ยจะต้องเป็นเว็บของเดือนสิงหาซึ่งเว็บนี้จะต้องยืนอยู่ 14,000 ไอตัวเว็บเนี้ยนะจะต้องไปยืนอยู่ 14,000 ฉะนั้นเนี่ยหลัง stake เนี่ยมันอาจจะยืนอยู่ 14,000 แล้วของเว็บกันยาก็จะเป็นขั้นบันไดไปเรื่อยๆ อย่างที่บอกเนี่ยถ้ามันไม่มีเหตุขัดข้องอะไรเนี่ยราคา 5,000 มันจะไม่ได้อีกแล้ว มันจะไม่ได้อีกแล้วฉะนั้นเนี่ยคนที่เคยซื้อตั้งแต่ไม้แรกวันที่13กับคนที่ซื้อ 5,000 เนี่ยนะพร้อมกับผมในช่วงนั้นเนี่ยที่ซื้อในช่วงนี้ ก็คิดว่าน่าจะนะกำไรตอนนี้ผมว่ากำไรกันเพียบอะเพราะว่าอะไรคนที่ตาม 5,000 กับผมแล้วซื้อวันที่13เนี่ยตอนนี้ยังกำไรอยู่เลยฮะ คือเห็นพอร์ตแล้วเขียวอะเป็นพอร์ตเขียวอะไม่ใช่พอร์ตติดลบอะนะแต่ถ้าไปซื้อโซนนี้ก็เสี่ยงโดนทุบนิดนึงแต่ตอนนี้ราคามันขึ้นแล้วใครที่ซื้อแนวนี้นะแนวนี้ก็ถือว่าเขียวนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้เนี่ยราคามันขึ้นแล้วเนี่ยนะมันเป็นทรงขึ้นนะ เห็นไหมมันเป็นทรงขึ้นนะเพราะมันจะเกิดจุดเนี่ยเกิดจุดไอ้ขาขึ้นตรงนี้แล้วถูกไหมแล้วมันกำลังจะพุ่งขึ้นนะอันนี้ก็เป็น ข้อมูลอ้าวเรามาดูที่ดวง เมื่อเช้าเนี่ยผมก็เขียนแบบเร็วๆนะ ดูให้เพราะว่ามีคนขอบอกว่าอาจารย์ทำนายให้ถึงพฤศจิกาเลยได้ไหมพฤศจิกาธันวาผมก็ดูให้นะฮะ ครั้งที่แล้วเนี่ยผมทำนายถึงวันที่23นะฮะกันยานะไปดูคลิปเก่าเอาผมก็อันนี้ผมเขียนเร็วๆบางคนก็บอกอาจารย์ลายมืออ่านไม่ออกเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง คือตั้งแต่วันที่23กันยายนถึงวันที่24ตุลาคมเนี่ยนะฮะ ในดวงของลูน่าซีเนี่ยแล้วก็รวมถึงเทอร่าเชนเก่านะคลาสสิกเนี่ย จะมีลาภผลจากการงานที่ทำแม้นจะรับภาระหนักนะภาระหนักนะ ภาระเนี่ย เช่นงานหนักนะฮะ หากแต่งานนั้นเนี่ยยังคงดีมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานเห็นไหมเปลี่ยนแปลงเรื่องงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศมากขึ้น นะเกี่ยวข้องกับต่างประเทศมากขึ้นนะจะมีไอ้หนี้สินเก่าเนี่ยจะได้คืนมา ไอ้เนี่ยน่าคิดนะหนี้สินเก่าจะได้คืนมาเนี่ยมันเป็นหนี้อะไรนะฮะ พลิกจากจนเป็นรวยได้นะพลิกจากจนเป็นรวยได้นะกิจการมุ่งไปในทางต่างประเทศต่างแดนมากขึ้นก็คือไม่เน้นไปในคือมันกว้างไกลมากขึ้นแปลว่ามีคนนิยมมากขึ้นนะ แต่ให้พึงระวังไว้ว่าการงานเนี่ยอาจจะอับเฉาหรือล้มเหลวได้ก็คือ บางทีเนี่ยไปหวังมากๆมันอาจจะอับเฉาหรือล้มเหลวได้ในถิ่นที่ตัวเองทำอยู่นะ ก็แปลว่าการงานเนี่ย มันจะอับเฉามันอาจจะไปดังในต่างประเทศเหรอในต่างประเทศเหรอจะมีประเทศไหนมาเทรดลูน่ามันๆขนาดนี้นะ หากเสียอะไรไปแล้วจะได้คืนมาก็แปลว่า ไอ้กลุ่ม DApp ทั้งหลายหรือนักพัฒนาทั้งหลายเนี่ยจะเข้ามามากขึ้นใช่ไหมเห็นว่ามันมีอยู่ทั้งหมด77โครงการหรือไงเนี่ย ไอเนี่ยที่เสียไปแล้วมันจะได้กลับคืนมาทั้งหมดไหมแต่อย่างที่บอกไงที่ทำนายไว้ก่อนกันยาเนี่ยมันจะมาแค่ครึ่งเดียว แต่หลังจากนี้มันจะมาเต็มแล้วนะ มันจะมาเต็มนะแปลว่าการงานเนี่ยมันจะ ต่างประเทศต่างแดนเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความสนใจกับ ลูน่าซีมากขึ้นนะก็ถือว่าเป็นมุมมองที่ดีแต่ราหูยังทับอยู่นะอย่าลืม นะฮะพอเข้ามาเดือนตุลาเนี่ยดาวพฤหัสไอ้ดาวเสาร์เดินหน้าละ ไอ้ตุลาถึงพฤศจิกาเนี่ยนะ23ตุลาถึง23พฤศจิกาตอนนั้นเนี่ยนะ26ตุลาเนี่ยพระเสาร์เดินหน้าแล้วนะการเงินรายได้หมุนเวียนดี แปลว่าการเงินหมุนเวียนดีช่วงนั้นนะการงานมีการพัฒนาต่อยอดก็แปลว่ามีการพัฒนาต่อยอดเชน นะมุ่งหวังอะไรจะได้ดั่งหวังนะ ถ้าหวัง สมหวังด้านการเจรจานะมีคู่สัญญาต่างประเทศหรือ คู่ค้าอย่างลับๆไม่เปิดเผยก็แปลว่ามีการติดต่อ ทำการค้ากันอย่างไม่เปิดเผยนะไปมาไร้ร่องรอย คู่ค้าไปมาไร้ร่องรอยเหรอหุ้นส่วนมีหุ้นส่วนเนี่ยคอยหนุนหลัง เริ่มมีการพูดคุยกันในทางลับอีกครั้งหนึ่งนะ ไปเนี่ยแล้วมันก่อนนะก่อนที่มันจะเปลี่ยนแผนนะเพราะว่ามันมีเปลี่ยนแผนตั้งแต่เดือนธันวาใช่ไหมเนี่ยพฤศจิกาเนี่ยมันเริ่มมีการคุยสนทนาประชุมกันอย่างลับๆอีกรอบแล้วเห็นไหม ฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนั้นผมว่าดูอะไรเนี่ยมันจะเป็นในทิศทางที่ดีนะเสร็จแล้วเนี่ยสังคมกว้างขึ้นก็แปลว่าแวดวงสังคมเนี่ยของเทอร่าเนี่ยเริ่มกว้างขึ้นแล้วเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าตอนที่มันเจ๊งเนี่ยโอ้โหคนรู้จักเยอะมากเลยนะแต่ถ้าเกิดมันพุ่งเนี่ยมันก็จะยิ่งรู้จักอีกอย่างที่บอกอะดวงจันทร์คุรุสุริยะเนี่ยเป็นดวงตุ๊กตาล้มลุกเมื่อล้มแล้วจะลุกขึ้นมายืนใหม่เหมือนนกฟินิกซ์นะ หุ้นส่วนแต่อันนี้แหละสำคัญ หุ้นส่วนเริ่มขัดแย้งกันเอง จากการเจรจา ในช่วงนั้นเนี่ยกลุ่มกบฏเนี่ยอาจจะขัดแย้งกันในทางความคิด เริ่มมีความเห็นที่แตกต่างกันและเริ่มขัดแย้งกันเองแล้ว เป็นเรื่องปกติ นะฮะ ผลประโยชน์มาความขัดแย้งก็ตามมานะอันนี้ก็เป็นเรื่องของอะไรฮะเป็นเรื่องของ ดวงที่จะเกิดหลังจากนี้เราก็มาลุ้นกันนะสิ้นปีว่า ถ้าเกิดมีการสเต็กตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปนะจริงๆก็ตั้งแต่เช้าพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยแนวโน้มเนี่ยจะเป็นไปในทางที่ทำให้ราคาเนี่ยขึ้นไปแค่ไหนอย่างที่บอก35สตางค์ถึง50สตางค์นี่เราก็ทำนายกันไว้แต่ถ้าเกิดขึ้นเกิน50สตางค์ถึง1บาทได้นี่ก็สาธุสาธุ ทุกคนรวยนะอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับการฝันดีบางคนอาจจะนอนไม่หลับเลยก็ได้คืนนี้นะเพราะว่า เช้ามาต้องมีการสเต็กใช่ไหมฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ขอให้ ฝันดีนะฝันดีมีความหวังนะร่ำรวยเหมือนถูกหวยรางวัลที่1นะฮะสวัสดีครับ